ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร ครูเทเปส นะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ได้จาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกล่อง C นะครับ ตัวนี้นะครับมีโอกาสออกเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับติดเลือดนะครับ ผมก็ติดเลือดอยู่ที่ 5 ครั้งนะครับใน 8 วิเนาะแล้วก็ค่าวางนะครับอยู่ที่ 500 นะครับ แล้วก็ตัวละครนี้ธาตุไฟ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 นะครับผมแล้วก็วินาทีการโจมตีอยู่ที่ 6 วิระยะ 40 แล้วก็บวก Attack นะครับ 15% โอเคครับสำหรับตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคครับตัวละครนี้ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 500 เนาะ โอเคครับเมื่อวางไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลย ตัวละครนี้นะครับสามารถวางได้มากกว่า 1 ตัวนะครับนี่แล้วก็การโจมตีนะครับเป็น Circle LE นะครับผมก็วงก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะ การวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปฟัน โอเควิ่งเข้าไปฟันอย่างนี้นะครับ นะครับอัพขั้นแรกนะครับใช้เงินอยู่ที่650นะครับ damage เพิ่มเป็น 25,100 นะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 4,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 100,000 นะครับระยะ 80 เปลี่ยนการโจมตีนะครับเป็นทรงโคนเนาะ โอเค ก็เป็นการข่วนออกไปเป็น3ทางอย่างนี้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 14,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 307,000 นะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 31,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 1,160,000 นะครับวินาทีการโจมตีนะครับเปลี่ยนเป็น 9 วินะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ 1,800,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 4,080,000 นะครับระยะ 100 อันนี้ก็จะอัพตันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค นี่นะครับเป็นการโจมตีแต่มีคนมาช่วยนะ ซึ่งตัวละครที่มาช่วยผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันชื่ออะไรเนาะ ประมาณนี้นี่ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้นะครับโดน buff จะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะสำหรับ damage ก็ตอนนี้นะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 4,800,000 เนาะโอเคผม buff ไปเลย ตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่ 14 ล้านจุด2แสนนะ ก็วินาทีการโจมตีนะครับ9วิระยะ120โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้ารวมติดเลือดไปด้วยนะครับตัวนี้นะครับ damage อยู่ที่ประมาณอยู่ที่71ล้านนะ ถ้ารวมติดเลือดเนาะโอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับประมาณ2-3 วันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเข้าค่ายลูกเสือด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ